สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำบลม่วงหมู่ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี ตำบลม่วงหมู่มีพื้นที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหก ตารางกิโลเมตร โดยแบ่งการปกครองเป็น ห้า หมู่บ้าน ประกอบไปด้วยหมู่ที่ หนึ่ง บ้านบางประทุน หมู่ที่ สอง บ้านเกาะวิวัฒนา หมู่ที่ สาม บ้านบางเดื่อ หมู่ที่ สี่ บ้านม่วงหมู่ หมู่ที่ ห้า บ้านม่วงหมู่ มีจำนวนประชากรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน เลี้ยงสัตว์ และปลูกพืชระยะสั้น สถานที่ราชการสำคัญได้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงหมู่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลม่วงหมู่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลม่วงหมู่ ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสิงห์บุรี บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสิงห์บุรี ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสิงห์บุรี สำนักงานธนารักษ์พื้นที่สิงห์บุรี มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ เทวาลัยพระพรหม ตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชีย ตัวชี้วัดที่ตกเกณฑ์มากที่สุดได้แก่รายได้เฉลี่ยของคนในครัวเรือนต่อปี ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับ สาม จำนวน ห้า หมู่บ้าน การจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานที่ดำเนินการณ องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงหมู่ มีคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลม่วงหมู่ ซึ่งมีคณะทำงานจำนวน สิบห้า คน โดยมีนายมานะ นาโสภา กำนันตำบลม่วงหมู่ เป็นประธานคณะทำงาน การวิเคราะห์ข้อมูลของแต่ละหมู่บ้านด้วยโปรแกรม Community Information Data Analysis หรือ ซี ไอ เอ วิเคราะห์ข้อมูลเปรียบเทียบคุณภาพชีวิตเชิงพื้นที่ระดับตำบลม่วงหมู่ จัดลำดับประเด็นการพัฒนาเป็น ห้า ประเด็น การพัฒนาด้านอาชีพ การจัดการกองทุนชุมชน การจัดการความเสี่ยงชุมชน การแก้ไขปัญหาความยากจน การบริหารจัดการชุมชน ขับเคลื่อนกิจกรรมแก้ไขปัญหาของชุมชน โดยคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลสารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลม่วงหมู่ กิจกรรมการมอบเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ต่อยอดอาชีพสร้างรายได้ให้คนในชุมชนด้วยกิจกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วย กิจกรรมหนึ่งตำบลหนึ่งถนนกินได้ กิจกรรมส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ กิจกรรมโครงการกองทุนบุญขยะโดยหมู่ที่ สี่ กิจกรรมโครงการประชารัฐม่วงหมู่ร่วมใจเปลี่ยนขยะเป็นบุญ เป็นศูนย์ฝึกอาชีพทำสิ่งประดิษฐ์จากขยะมูลฝอยประเภทโฟม โดยการทำต้นไม้ปูนที่มีโฟมเป็นส่วนผสม เป็นศูนย์ฝึกอาชีพเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตำบลม่วงหมู่และตำบลใกล้เคียง มีกลุ่มอาชีพจักสานเส้นพลาสติก มีการรณรงค์โครงการขับเคลื่อนการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ใช้กลยุทธ์เคาะประตูบ้าน Knock Door Marketing ประชาสัมพันธ์แจ้งข้อสั่งการของทางราชการผ่านไลน์ มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆ ผ่านทางช่องทางเฟซบุ๊ก และประชาสัมพันธ์ผ่านยูทูบ